ลมแฮงขนาด
Titta så fint det blir. Nej. Oj, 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 oj.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยด้วย
Ska jag tända julgranen med?
ไหน เอาไว้
Tänkte jag.
จ้า จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้มามามาเบิงจ้ามาเบิงว่าสาวไทยพาเฮ็ดอีหยัง เอ่อ เนื่องจากว่าอีกจักหน่อย อา อาทิตย์นี้อะจ้าจะเป็นหน้าเทศกาลอีสเตอร์ หรือว่าภาษาสวีเดนเพิ่นเอิ้นว่าเทศกาล Påsk เนาะจ้ะนี่ก็คือ อ่าสัญลักษณ์ของของเทศกาลนะจ๊ะก็เป็นเอ่อเอ่อ traditionen เนาะจ้ะนี่ก็ ตัดต้นไม้แล้วก็หาใบไม้เอ้ยหาไอ้ขนไก่ที่เขาระบายสีเนี่ยจ้ะเอามาตกแต่งจ้ะจ้ะท่ามกลางหิมะหิมะยังบ่ทันได้หมดนะจ้ะนี่เราก็ตกแต่งกันไปเรื่อยๆ จ้ะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นขนไก่อะจ้ะขนไก่ที่เขาเอามาเอ่อย้อมสีจ้ะย้อมสีเอ่อ ย้อมสีไว้เราก็ไปซื้อ ซื้อมาไว้ท่าตกแต่งกิ่งไม้กิ่งไหลจ้ะ ลมหนาวพัดมาวีวี คิดฮอดบ้านเนาะจ้ะ อยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเฮา เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า อุ้ย เสร็จแล้ว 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 เนี่ยนะจ้า เสร็จแล้ว จ้า นี่ก็เสร็จจ้า นี่ก็เสร็จแล้วจ้าอ่าตกแต่ง ต้นไม้ด้วยอ่า ตกแต่งต้นไม้ด้วยขนไก่นะใส่เทศกาลอีสเตอร์นะคะ เนี่ยจ้ะเสร็จไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ จังไหนก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้สาวไทย จ้า สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ